เช่นที่อำเภอแม่แตงเองนะคะก็ทางด้านของคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะได้ลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ไปเยี่ยมการรับมอบวัสดุอุปกรณ์การเลือกตั้งพร้อมกับเน้นย้ำเรื่องของมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ จากภาพนะคะเป็นที่บริเวณหอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นายปกรณ์มหันนบกรรมการการเลือกตั้งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.พร้อมกับคณะได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมการรับมอบวัสดุอุปกรณ์การเลือกตั้งค่ะโดยมีนายเกรียงไกรพานดอกไม้ผู้อำนวยการสนงกกต.เชียงใหม่ร่วมให้การต้อนรับทางนี้ในส่วนของอำเภอแม่แตงก็จะมีเขตเลือกตั้งอยู่ทั้งหมดสองเขตมีหน่วยเลือกตั้งอยู่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าหน่วยการดำเนินการแจกหีบบัตรและอุปกรณ์เป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองค่ะได้ช่วยกันดำเนินการส่งมอบอุปกรณ์เพื่อดำเนินการให้แล้วเสร็จในวันนี้ทุกหน่วยเลือกตั้งก็จะมีการตรวจสอบอย่างละเอียดโดยผู้อำนวยการประจำหน่วยเลือกตั้งค่ะ
ปฏิบัติงานได้เป็นอย่างดีเรียบร้อยนะครับขณะนี้กำลังตรวจเช็คบัตรเลือกตั้งทั้งหมดนะครับว่าสมบูรณ์พร้อม หมดทุกอย่างครับเนื่องจากปัญหาโควิดเราจำเป็นต้องเพิ่มหน่วยนะครับเพิ่มหน่วยเพิ่มเพิ่มกปนคือกรรมการประจำหน่วยทั้งหมด แล้วยังต้องเพิ่มอสมนะฮะเพื่อจุดประสงค์เดียวให้ความปลอดภัยกับผู้ที่มาใช้สิทธิ์อย่างเต็มที่และอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนผู้มาใช้สิทธิ์อย่างเต็มที่ครับ